สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนและแล้วเราก็ได้เจอกันแล้วนะครับกับลายเกมเศรษฐีเราก็เหมือนเดิมทุกคนคันไม้คันมือกับจี้ตรงนี้นะถามว่าในบรรดานี้อยากได้ตัวไหนมากที่สุดคือจะเป็นแปลนแปลนก็ได้นะคือมันดีทั้งสี่ชิ้นเลยนะในหน้าปกอะแต่ผมไม่รู้ว่าผมจะได้หรือเปล่าแต่ว่าก่อนอื่นเราก็ จะเรียกว่าอะไร เราจะมา เราจะมาเล่นให้ดูก่อนนะทุกคนเนื่องจากว่าเราจะได้แบบ เออเขาเรียกว่าเล่นให้เกมมันดูก่อนว่าเราเล่นจริงๆนะเราไม่ได้มาเพื่อที่จะอันนี้เฉยๆอย่างเงี้ยเออเผื่อเกมจะสงสารเราแล้วจะแจกของดีให้อะไรประมาณนี้ แต่นี้เจอฟรีนะ ไม่รู้มันจะเล่นเป็นหรือเปล่าคือบอกเลยผมก็ยังไม่ค่อยรู้รายละเอียดของเกมนี้เท่าไหร่นะ มันเลือกกับดักเหรอ ถ้าอยู่ตรงนี้ก็สบายแล้วทุกคน เซตเรามีดังนี้เลยนะ ที่จริงจะเลือกอะไรก็ได้นะเราโหดอยู่แล้วเราเลือก เลือกตรงนี้ก็ได้ ไม่ออกด้วย โอ้โหไม่ออกอะไรเลยสักอย่าง แต่ฟรีก็ทำอะไรเราไม่ได้นะ ยังไง อืม สลับหลุมไปเป็นยังไงล่ะ ทอยต่อแล้ว โอเค ดีจะได้ไม่ต้องทอยให้เหนื่อยนะ ใช้คุกกี้เลย ยังไงก็ต้องตุยอยู่แล้ว ดูดไปหนึ่ง ดูดหนึ่ง แล้วก็ ไปยังหัวมุมไหม ถ้าไม่ไปก็โดนอีก เอา โดน ดูดไม่อีก วางผี เอ้ย วางผีไม่ได้ เอา มันก็โดนแล้ว ตุยแล้ว กู้ไม่ได้หรอก ก่อนลอยฟ้าก็ไม่มี แต่นี้เราก็เปลี่ยนมาเป็นเดทนะทุกคน ถามว่าทำไมเราถึงเปลี่ยน คือจะ เราจะไม่ให้เกมมันจับเราได้ว่าเราเล่นตัวอะไรอย่างงี้นะ เออ เดี๋ยวเกมมันรู้ว่าเราเล่นตัวนี้แล้วมันก็ให้เราแบบ อืม เดี๋ยวเกมมันพอรู้แล้วมันก็จะให้เราแบบสุ่มให้ตัวที่เราเสียเปรียบอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยน ห้า เออ ผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งทุกคน ไอ้เกาะ ไอ้เกาะไม่ใช่สิ เออ ไอ้การเคลื่อนย้ายกลับไปกลับมาของเดทอะ มันไม่เหมือนกับของเกาะลอยฟ้านะ เนื่องจากว่ามัน มันไม่สามารถเลือกย้ายได้เออแต่ว่ามันแค่ ไปหน้ากลับหลังอะได้แต่ว่าเราจะเลือกช่องไหนแบบมันไม่ได้นะ เลือกได้แค่ไปเดินหน้ากับกลับหลังแค่นั้นเอง เอาล้างแมปด้วย โอ้โหมาตรงนี้สวย งั้นเราจัดตรงนี้ไป มาตรงนี้ แล้วก็เรียก อ่าดูดไปหนึ่ง ดูดเพื่อทำลายโล่นะ รับส่วนลดร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูดไปหนึ่ง เชิญหนึ่ง ไปยังพื้นที่หัวมุม เอาจนกว่ามันเออตัดรีชาร์จนางไปเออ เออทีนี้ไม่มีอะไรป้องกันชีวิตแล้วจะยอมไหม ยอมเลยนะ แต่นี้เจอหมิงหมิงแล้วก็ใช้ดูยอนนะ โหมันได้เล่นก่อนทุกคน ไม่โดนหน่อยเหรอ ล้มละลาย ตุยเลยนะทุกคน มีมิงก็มีมิงเถอะ เอาแต่นี้เจอตัวเดียวกันซะด้วย โง่ไม่ได้เล่นก่อน เซตเขาก็ เขาไม่มียกเว้นนะ อันนี้คือป้ายหยุดใช่ไหม อืม อ๋อ มันมี มันมีเป็นยาน มีโดรนแล้วก็ป้ายหยุด เอ็งจะวิกพี่เหรอน้องหนู จะโหดเกินไปไหมแบบนี้ อืม ขัง เอาไม่เบิ้ล มา อย่าคิดว่าจะรอด โอ้โห ตัดดีชาร์จของเรา เกียร์ออกก็แล้วกัน มันดวงดีเฉยๆนะเพื่อน อืม มีโล่อยู่ เกียร์ตัดนางฟ้า โอ้โห จะทำอะไรได้อีกวะเนี่ย ขโมย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อืม โอ้โห ตุยเลยนึกว่าของเรา มันได้ทอยก่อนนะ ในเมื่อหุ่นแพ้เราก็จะให้หุ่นได้โอกาสแก้ตัวนะ ตัวเดิมเลยทุกคน ดวงดีเกินไอตัวนี้มันเป็นลูก จี เอ็ม แน่ ไม่ต้องเบิ้ลเยอะหรอกจะบอกให้ อืม ช้าเกิน เดี๋ยวว่าตัดรีชาร์จมาหน่อยสิ เบิ้ลสิบเบิ้ล หายนะมาเยือนแล้วทุกคน ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอย ผมผมมองว่าป้ายหยุดตอนนี้มันสำคัญจริงๆนะ สำหรับด่านนี้ทุกคน เพราะว่ามันไม่โดนเนรเทศ อย่านะ อย่าเลือกดีชาร์จ โอเค ใช้การ์ดเลย การ์ดร้อยเปอร์เซ็นต์อย่าขังพอ เออขังก็ได้แบบเนี้ย โหไม่เบิ้ลอีก ดูมัน พีมันนี่เบิ้ลอย่างกับ ขอดูออฟเบิ้ลมันหน่อยสิ เนี่ยออฟเบิ้ลมันก็ไม่มี ถ้าขังอีกนี่ยอมเลยนะ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ไอ้เปรต คือเจ็บใจมากไม่ได้เจอมันแล้วทุกคน อ๋อ มันใช้เฉพาะ turn แรกเท่านั้น แพ้แม้กระทั่งไนกี้ อีโวอ่ะทุกคน โอ้โห <laughs> ผมคิดว่าคนดูน่าจะสมน้ำหน้าผมอยู่คือเมื่อไหร่มันจะเปิดจี้ให้ดูสักทีนะเงี้ยรอแช่งผมอยู่ให้มันแพ้ไปซะเงี้ย ถ้าตัดนางฟ้าผมยอมแล้ว ล้ม พอไปเปิดจี้ดีกว่าไอพีเอ้ย มาดูกันทุกคน ดูสิ ไปไม่ถึงฝั่งฝัน คือไม่ใช่ คือเวลาเราซื้อมันจะไม่มาทันทีไงทุกคน เราก็ต้องรอ นี่มาแล้วทุกคน จี้ดาร์กสุดเก่ง เห็ดพิษ สมุดบัญชีแลกเปลี่ยน อันนี้ก็ดีหน่อยแต่ไม่ค่อยดีมากกาก สมัยนี้ไม่มีประโยชน์ โอ้โห ธนูมาสมัยพ่อขุนขุนรามคำแหงแล้ว อันนี้สมุดบัญชีแลกเปลี่ยน น่าจะดีสุดก็ ไอ้หมวกนี่แหละมั้ง หมวกกับบัตรเชิญ ใครไม่มีบัตรเชิญกุหลาบต้องสาบก็ ชิ้นนี้นะทุกคน โคตรไก่กาอาราเล่ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายไปละ